รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชน อย่าหาทำ
อ้าวกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมแอดมิน Ufacafe777 เจ้าเดิมอยู่นะครับ มาวันนี้เรามีทุนน้อยนะครับ เรามาซื้อฟีเจอร์ที่ 900 บาทนะครับ จะแตกเท่าไหร่กันก็ไม่รู้นะครับ โอเค 8 ครั้งได้อยู่ ไปครับ เริ่มกันเลยครั้งแรกไม่มีอะไร ฝากเว็บดีๆ Ufa Cafe ไว้ด้วยนะครับ สมัครวันนี้รับรองของรางวัลเพียบนะครับ มีตั้งแต่แก้วเยตินะ แล้วก็เสื้อบอล แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับ แอดมินก็ได้สเก็ตบอร์ดมาแล้วนะครับ ครั้งหน้านี่จะเอาโน้ตบุ๊กนะครับ มีแจกโน้ตบุ๊ก iPad ด้วยนะครับ ไว้เรียนออนไลน์นะครับทุกคน โอเค number one นะน้องนะ มา คูณ3คูณ6โอเค 1,100 นะครับ โอ้โหกำไรมาแล้วครับผม มา ไปต่อไปต่อ โอเครางวัลก้อนโต โอเค ค่ายนี้เขาแตกดีจริงๆนะครับ แอดถึงไม่เปลี่ยนใจมาเล่นไปเล่นเว็บอื่นเลยนะครับ Ufa Cafe เท่านั้นนะครับทุกคน โคตรเจ๋ง ไป โอ้โห มาเถอะ มาเถอะเสียดายนะครับ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไปต่อ ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคน แตกไหมเนี่ย ไป โอ้ หมดแล้ว 1,870 บาทนะครับกำไรเหนาะๆนะครับ2เท่า โอเค ใครสนใจสมัครนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ รับรองรวยกันทุกคนแน่นอนครับ แตกบ่อยขนาดนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ